สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูรัศมีตระกูลคูศรีนะคะ ในรายวิชาภูมิศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องภาคเหนือต่อนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของแหล่งน้ำนะคะ แม่น้ำปิง ที่มีต้นน้ำจากทิวเขาแดนลาวนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ แม่น้ำวัง แม่น้ำยม ที่มีต้นน้ำจากทิวเขาผีปั้นน้ำนะคะ จังหวัดพะเยา แม่น้ำน่าน ที่มีต้นน้ำจากทิวเขาหลวงพระบางนะคะ จังหวัดน่านนะคะ แม่น้ำกก แม่น้ำสารวิน แหล่งน้ำจืดกวานพะเยานะคะ อยู่จังหวัดพะเยา แร่ ดีบุกนะคะ เหล็ก ทังสแตนนะคะ แมงกานีส ดินขาว ถ่านหิน แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะ น้ำตกแม่สุรินทร์ ที่ไหลมาจากหน้าผาสูงในพื้นที่ป่าของอำเภอขุนยวบ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ น้ำตกแม่ยะ บนดอยอินทนนท์ จังหวัดเชียงใหม่ น้ำตกขุนกร จังหวัดเชียงราย พุน้ำร้อนแจ้ซ้อนนะคะ อยู่จังหวัดลำปาง สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะ ดอยหลวงเชียงดาว ดอยอ่างขาง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ดอยตุง ภูชี้ฟ้า จังหวัดเชียงรายนะคะ ดอยภูคา จังหวัดน่าน ดอยลังกาหลวง จังหวัดลำปาง ดอยแม่อูคอ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ วันนี้นะคะเราก็เรียนจบกันเพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าคุณครูมีข้อสอบใน Google Form นะคะ อย่าลืมไปทำกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย